แปดคันแล้ววันนี้โอ้นกนักเรียนเลยขันร้อยขันร้อยขันร้อยโอ้มาขันลาวเล่งได้
ไอ้มันเม็ดถึง
อ่ามันเม็ดกะเวปั๊บ
ปั๊ม ปั๊มอยู่ไกลไหมครับนี่ปั๊ม
ไม่ไม่ไม่มีมีครับมีมันขวดใกล้อยู่
มันกลัวใครมันกลัวเลยโอ้
ครับผม
ยโจกดีนะที่บ้าใครมันกลัว
ครับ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 
ผมไม่รุ่นไปปั๊มนี่มันเม็ด
เออเออ ค่ายค่ายทุกวันเลยตรงเนี้ย
มันเม็ดเพียบ
เออค่ายทุกวันค่ายทุกวัน
มาวัดเจดีย์นู่นเดียว
เออ
ไข่มันตรงนี้เหรอ
ค่ายมันตรงนี้แหละ
อ๋อเอาขวดอะไร
ค่ายหย่อมยอมนี่ขวดร้อยขวดร้อยขวดร้อย
ขวดอะไร ขวดลอย
มันขวดละร้อยขวดละร้อย
เอาเอาตะขวดเอาตะขวด
ได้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  เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขวดลอยเหรอ
ขวดร้อยขวดร้อยครับ
โอ้ลอยยัง
ขวดจะโตครับขวดจะโตไม่ไม่ขวดใหญ่มันถึงมันไม่เต็มอะวางนี่มันแพง
อ๋อกลับกลับก็เลย
เออเออ เออเออ
ฮัลโหลเออเออแต่มันมันรัดเออรุ่นมาสักครึ่งชั่วโมงอันนี้ฮะเลือดได้สิบสิบถึงข้ามมาในป่าป้ามเนี่ยดีว่ามาจวนน้ำมันเขาขายน้ำมันอยู่ในมาโรในม่องเนี่ยในป่าป่านี่เลยเออเขาขายน้ำมันถึงกันนานในพอได้ครับถึงบ้านเลย โอ้ไม่แล้วลงมานะ
ครับไม่แหละไม่แหละไม่แหละ
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเนี่ยได้เสร็จน้ำมันแล้ว ถ้าได้เห็นครับ
โอเคครับรอยเดียวครับรอยเดียว
ร้อยหนึ่งครับครับเออเออแกนี่ก่อนแกนี่ก่อน
ครับผม ครับ
ใช่ได้เลยนะครับ
ได้แต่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 
เดี๋ยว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 
เออป้าทางนี้ไว้ใจบริการได้นะครับ
ครับครับได้
มีทุกวันเลยมีทุกวันเลยมันไม่มันไม่ครับรอยเดียว
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับโอเค อืม อืมการผลทริป
น้อยเปล่าเดียนเปล่ากิโลก่อน
เอาเปล่านี่ยังไงเรียนทริปอ๋อปิดปิดน้องเออปิดเดี๋ยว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 ผมเลยเปล่านู่นที่อันเดี๋ยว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  ไม่มันอยู่ปลื้อวะเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปล่าลูกนี่ดิ
ไอ้เจ้าแกเปล่าจังอู้จังหันแบบนั้นเหรอ
เปล่าหมากน้องเปล่าหมาก
โอ้
นี่ผมผมผมลุ้นมาทางนี้จนว่าแต่ผมออกไปทางเดิมกับทางนี้ทางไหนไปว่าไปทางนี้กับทางนี้ผมไม่ผมไม่รู้เองทางเลย
ตาถังนี้ ตาไปทางไปทางไปไปทางนี้ดีว่า
ทางนี้อะ
เอาไปทางนี้ไปถึงกาออกกาออกไปฮิตเดียวออกไปถึงกันเหลียวขว้า
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อได้ได้ได้เข้าใจแล้วโอเคครับนี่ขามัน
ตรงไปถึง
อ่า ผมไปก่อนนะ
โอเคโอเค ทีหลังมาใช้บริการแล้วนะ
ครับ ขายดีนะยุงนี้นะขายได้เหมือนนั่นเลยเชื่อนะ
ใกล้ได้ใกล้ได้ตอนนี้จะเก้าคันลูก
ว้า
เก้าคันเร็วเก้าคันเร็ว
กันได้กัน ใส่ตังลอย แค่มาได้สองคืบไม่ได้มันมันใส่เพื่อมาจะขวดใหญ่โตดูดิขวดเติบลูกเลย ไอ้นี่แค่มันได้สองคืบมันไม่แล้ว มันน่ากลับไป